ใครพร้อมแคปนะคะ แนวทางนะคะ ใส่แนวทางของชื่อของฮานอยเวียดนามไป แต่ว่าเราส่งประกวดเวียดนะคะ เราส่งประกวดเวียดนามนะคะเนาะอ่ะค่ะ
เตือน วิดีโอนี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อความบันเทิงเท่านั้น หากบุคคลใดที่ปรากฏในภาพหรือวิดีโอนี้ ไม่ต้องการให้นำเสนอหรือเป็นการละเมิดสิทธิส่วนบุคคล กรุณาแจ้งแอดมินเพจและทางเพจไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันทุกชนิด
สวัสดีค่ะ ทุกคนทุกท่านสวัสดีค่ะนะคะ สวัสดี อันนี้มา late นิดนึงนะคะ มา late นิดนึงนะคะเนาะนะ เข้ามาแล้วก็รอเพื่อนสมาชิกก่อนนะคะ รอเพื่อนสมาชิกก่อนนิดนึงเนาะมาเร็วไปเร็ววันนี้นะ เดี๋ยวจิ้มไม่ทันนะคะเนาะมาเร็วไปเร็ววันนี้นะคะ เราจะไม่มีเวียดนามนะคะ วันนี้เราจะไม่มีเวียดนามนะคะ เราจะมีแต่เฉพาะเวียดนามพูดผิดค่ะ เราไม่มีฮานอยนะคะเนาะแม่ไม่ได้มาไลฟ์สดฮานอยนะคะเนาะใครพร้อมแคปนะคะ แนวทางนะคะ ใส่แนวทางของชื่อของฮานอยเวียดนามไป แต่ว่าเราส่งประกวดเวียดนะคะ เราส่งประกวดเวียดนามนะคะเนาะอ่ะค่ะ พร้อมแคปค่ะ5 4 3 2 1แคปค่ะ5 4 3 2 1แคปค่ะ ราวพร้อมเฮงพร้อมปังแคปค่ะนะคะ ราวพร้อมเฮงพร้อมปังแคปค่ะ ราวพร้อมเฮงพร้อมปังแคปค่ะที่รักขานะคะ5 4 3 2 1เฮงเฮงปังปังรวยรวยค่ะนะคะ
กติกาการให้คะแนน 3 ตัวตรง 250 แต้ม 3 ตัวโต๊ด 50 แต้ม ผู้ให้เลขจะต้องวางเลขได้ไม่เกิน 4 ตัว 2 ตัวตรง 25 แต้ม 2 ตัวกลับ 12 แต้ม ผู้ให้เลขจะต้องวางเลขได้ไม่เกิน 8 ตัว วิ่งบน 3 แต้ม วิ่งล่าง 4 แต้ม การให้คะแนนเป็นไปตามความเสี่ยงทางคณิตศาสตร์ ที่ผ่านการวิเคราะห์จากผู้เชี่ยวชาญ